อัปเดตข้อมูลข่าวสารเตรียมความพร้อมกางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะคุณผู้ชมโอนจริงทั่วประเทศรับสูงสุดต่อรายอยู่ที่ 1,545 บาทนะคะแต่จะได้ทุกคนหรือไม่และอัปเดตความคืบหน้าในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2568 ไม่ยกเลิกแต่รอปรับเกณฑ์ใหม่ทำให้พี่น้องประชาชน 14.5 ล้านคนใช้จ่ายแบบจุกๆโดยไม่มีสะดุดนั่นเองค่ะวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสาร2เรื่องเด่นทั้งเรื่องของการลงทะเบียนทำบัตรคนจนและเรื่องของการโยกงบประมาณจากการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเงินหมื่นไปต่อหรือพอแค่นี้ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ2เรื่องเด่นที่นันจะนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้แน่นอนค่ะเดือนมิถุนายนกางกระเป๋ารอการโอนเงินเลย1 มิถุนายน 2568 นี้ยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินผ่านกรมบัญชีกลางนะคะในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับในแต่ละเดือนสูงสุดอยู่ที่ 1,545 บาทเลยบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้ยังคงใช้จ่ายเหมือนเดิมตามปกติจนกว่าจะมีการลงทะเบียนรอบใหม่รายเดิม 14.5 ล้านคนไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะแล้วก็ค่ารถโดยสาร 750 บาทต่อเดือนแล้วก็ในส่วนของลดภาระค่าน้ำค่าไฟยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมนำมารวมจ่ายต่อเดือนอยู่ที่ 1,545 บาทค่ะส่วนใครที่รอคอยการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รัฐบาลเตรียมที่จะปรับหลักเกณฑ์ใหม่จากทางกระทรวงการคลังซึ่งต้องรอประกาศความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งส่วนดิจิทัลวอลเล็ตค่ะคุณผู้ชมรอประกาศอีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นี้บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเหมือนเดิมนะคะนอกจากนี้ค่ะความคืบหน้าในโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟส 3 เฟส 4 ได้มีการอนุมัติประกาศอย่างเป็นทางการจากทางรัฐบาลว่ามีการชะลอออกไปด้วยเหตุผลสำคัญของทางรัฐบาลคือนโยบายกำแพงภาษีของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนไว้ชัดเจนถึงประเด็นนี้ในเรื่องของการทบทวนโครงการต่างๆและก็มาตรการที่จะนำไปกระตุ้นเศรษฐกิจผ่าน4โครงการใหญ่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงจากท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
Wallet นะ
ก็คือเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ครั้งแรกครั้งสองเนี่ยมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือเปล่าแล้วครั้งที่สามนี่มันเป็นเพราะไม่มีเงินหรือเปล่าแล้วก็จะทำความเข้าใจกับประชาชนยังไงที่รอเงินหมื่นนะครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะคือ เป้าหมายของการ ทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแปลว่ากระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศทั้งหมดนะคะซึ่งรอบแรกกับรอบสองเนี่ยเราก็กระตุ้นไปแล้วใน คน บางกลุ่ม บอบบางกับผู้สูงอายุนะคะซึ่งต่อจากนี้ค่ะพอเรามีเรื่องของ tariff เข้ามาเรื่อง reciprocal tariff เข้ามาของสหรัฐเนี่ยมีกฎหมายเรื่องกำแพงภาษีเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราก็ต้องพิจารณาทบทวนแล้วก็ได้ข้อเสนอจากทั้ง ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ สภาพัฒน์ด้วยทั้งคู่เนี่ยก็ให้ทบทวนเรื่องนี้ใหม่นะคะว่าเงินก้อนนี้เนี่ยจะสามารถใช้อะไรที่เป็นการจำเป็นและเร่งด่วน กว่าในเรื่องแจก เงินดิจิทัลเงินหมื่นนะคะการกระตุ้นคือเปลี่ยนรูปแบบของการกระตุ้น ว่าสามารถเอาก้อนนี้ไปทำอะไรที่เรียงลำดับความสำคัญว่าอะไรที่จำเป็นณขณะนี้ต่อประเทศจะเกิดผลต่อประเทศมากที่สุดสูงสุด นะคะอันนี้ก็เราก็เลยต้องทบทวนอันนี้ใหม่
คือนายกใช้คำว่าชะลอใช่ไหมแปลว่าคนยังฝันดิจิตอลวอลเล็ตเงินหมื่นยังได้อยู่ใช่ไหมหรือจริงๆแล้วมันก็เป็นการยกเลิกแต่รัฐบาลไม่กล้าพูดกลัวกระทบฐานเสียง
ค่ะ อะไรนะกลัวกระทบเลยนะคะกลัวกระทบฐานเสียงอ๋อ
รัฐบาลหาเสียง
คืองี้นะคะเราต้องพูดกันให้เข้าใจก่อนว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาที่เข้ามาแทรกเนี่ยคิดว่าประเทศไหนก็คงไม่อยากได้ปัญหานี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยแปลว่าเกิดประโยชน์ ที่ตรงไหนสูงสุดเราเน้นที่ตรงนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นถามว่า เราไม่บอกว่ายกเลิกใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่ากลับมาทำอีกล่ะ ในสถานการณ์ที่มันดีขึ้นเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นแล้วเนี่ยแล้วอันนี้การกระตุ้นเศรษฐกิจแบบรูปแบบนี้จะได้ผลมากที่สุด เราก็มีความหวังว่าเราก็อยากจะให้อะไรที่มีประโยชน์สูงสุดในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศมันก็ต้องได้ทำถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยที่ คณะกรรมการเนี่ยเขาทบทวนกันมาเขาบอกว่าการ แจกเงินหมื่นหรือใช้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยยังไม่ใช่ตัวกระตุ้นที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรับฟังเราก็ถามว่าตัวกระตุ้นไหนดีที่สุด สำหรับประเทศนั่นคือสิ่งที่เราทำอยู่ กับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีเรื่องของกำแพงภาษีเข้ามาถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นแบบนี้ค่ะแน่นอนค่ะว่าต้องทำความเข้าใจแน่นอนแต่ถามว่าแล้วเงินก้อนนี้ไปไหน เราทำโครงสร้างพื้นฐานของประเทศใหม่ นะคะในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในโครงการที่เสนอไปแล้วอย่างที่ประชุมมีวันนี้ก็เข้ามาเสนอด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำ ทั้งหมดน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคน้ำเพื่อเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้ง เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆของประเทศเรานะคะทุกๆคนได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้จะมีทำเรื่องของน้ำสะอาด ที่ได้ใช้ทุกๆพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความจำเป็นที่จะต้อง โยกย้ายหมุนเงินก้อนนี้ไปทำสิ่งที่ ลงความเห็นมาแล้ว ว่าต้องทำก่อนในเรื่องของการ แจกเงินหมื่นหรือว่าดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ
แต่ว่าการลงทุนใน
นั่นแหละค่ะนี่คือ 2 เรื่องเด่นไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ แล้วก็ทบทวนชะลอออกไปก่อน แล้วก็ยังไม่มีกำหนดในเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท และทางรัฐบาลจะนำเงินโยกงบประมาณ 1.57 แสนล้านบาท ที่มีการอนุมัติครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาใช้ผ่าน 4 โครงการใหญ่ที่นำเรียนให้ทราบ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ